สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิราพรแสนทวีสุข ชื่อเล่นชื่อต๋อมแต้ม อายุ สิบแปด ปี เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสันติพัฒน์พัฒนกิจวิทยา อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น แผนการเรียนวิทย์คณิต และดิฉันมีงานอดิเรกทำในเวลาว่างก็คือการเล่นดนตรีและการเล่นกีฬาค่ะ ค่ะ และดิฉันก็มีความใฝ่ฝันว่าดิฉันอยากจะเป็นครูคณิตศาสตร์ เพราะเพื่อนๆของดิฉันมักพูดกับดิฉันเสมอว่าวิชาคณิตศาสตร์นั้นยาก เรียนยังไงก็ไม่เข้าใจ หนักไปกว่านั้นก็คือเพื่อนๆของดิฉันไม่อยากไม่จะเข้าเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ดิฉันก็เลยอาสาที่จะทบทวนบทเรียนในเนื้อหาต่างๆให้กับเพื่อน เพื่อให้เพื่อนกลับมาเรียนในชั้นเรียนได้อย่างเข้าใจ พอเพื่อนๆกลับมาเรียนได้อย่างเข้าใจ ดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันมีความสุขไปกับเพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นมันยิ่งทำให้ฉันอยากที่จะเป็นครูวิชาคณิตศาสตร์ เพราะอยากจะเปลี่ยนแปลงความคิดในที่ว่าวิชาคณิตศาสตร์นั้นยาก ให้กลับมาเป็นง่ายและสนุกกับการเรียนในชั้นเรียนค่ะ การที่จะเป็นครูนั้นคือผู้รู้ผู้ให้ และดิฉันก็อยากจะเป็นครูเพื่อแนะนำเพื่อนๆหรือเด็กๆที่คิดว่าจะไม่ศึกษาต่อ เพราะดิฉันมาจากโรงเรียนขนาดเล็กและอยู่ในป่า เพื่อนๆของดิฉันนั้นมักจะพูดกับดิฉันเสมอว่าเมื่อเรียนจบแล้วเพื่อนๆจะไปทำงานกับคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเป็นงานเกษตรกรรมปลูกอ้อยปลูกมัน แต่ดิฉันกลับมองว่าถ้าเราเปิดโอกาสทางการศึกษามากกว่า เราก็จะมีอนาคตที่ดีมากยิ่งขึ้น มีโอกาสที่ทำอาชีพต่างๆมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ และครูคณิตศาสตร์ยุคใหม่นั้นอาจจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการเป็นสื่อการเรียนการสอน เพราะนักเรียนอาจจะมีความเบื่ออยู่บ้าง แต่ถ้าเรามีสื่อการเรียนการสอนที่น่าสนใจ นักเรียนก็จะลดความน่าเบื่อลง และเข้ามาสนใจสนุกสนานกับวิชาคณิตศาสตร์มากขึ้น หรือเราอาจจะใช้เป็นบทเพลงในการแทนการท่องจำเพื่อให้นักเรียนจำง่ายขึ้นและติดปากมากขึ้น อย่างเช่น เรื่องสมมุติว่าเราจะสอนเรื่องมุมหรือองศา เราก็อาจจะใช้เป็นบทเพลง เช่นเพลง มุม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 เกิดจากรังสีสองเส้นมาบรรจบพบกัน จุ ปลายที่สำคัญเป็นจุดเดียวกันเรียกว่าจุดยอดมุมอ่าประมาณนี้ค่ะ ถ้ากรรมถ้าคณะกรรมการอยากฟัง คณะกรรมการต้อง เลือกหนูนะคะ <laughs> แต่ค่ะ อย่างเช่นนี้แหละค่ะ อย่างเช่นการใช้เพลงก็เช่นกัน แต่ว่าถ้าอยากให้นักเรียนสัมผัสกับมันจริงๆ เราอาจจะใช้เป็นการใช้สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา พานักเรียนทำสิ่งประดิษฐ์ด้วยมุมก็ได้ค่ะ อย่างเช่น แท่นไม้มหัศจรรย์ใน portfolio ของหนูที่ส่งไป เป็นแท่นไม้ที่ลดอาการปวดหลังได้โดยใช้โดยอาศัยเรื่องมุมอย่างนี้ค่ะ มุมนักเรียนก็สามารถมุม สามสิบ องศา สามารถเอียงได้เท่านี้นะ มุม หกสิบ องศา สามารถเอียงได้เท่านี้นะ เราก็จะรู้ว่าเส้นเส้นของรัศมีทั้งสองเส้นนั้นมีความยาวเท่าไหร่ และจะเกิดมุมเท่าไหร่ และสามารถเอียงได้เท่าไหร่ของ แท่นไม้นั้น และสามารถลดอาการปวดหลังเราได้ เพราะคณิตศาสตร์อยู่รอบตัวเรา สามารถทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ได้ เพื่อ เสริมสร้างบุคลิกภาพให้กับของเรานั่นเองค่ะ ให้กับร่างกายเรานั่นเองค่ะ ค่ะ และดิฉันก็จะขอจบการแนะนำตัวของดิฉันภายในคลิปนี้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคณะกรรมการจะให้โอกาสดิฉันเข้าศึกษาต่อในคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย